สวัสดีครับ ผมช่างไก่นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านของส่งเครื่องเชื่อมนะครับศูนย์ซ่อมซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องมือช่างนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เราก็มาคุยในเรื่องของเทคนิคในการที่เราจะซ่อมพัดลมตัวนี้นะฮะ เทคนิคการการที่เราจะลงมือทำง่ายๆเลย มันไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้ว เราตรวจเช็คแล้วว่าภาค control ระบบสายไฟจ่ายเข้ามาถึง control ไฟจ่ายเข้ามาถึงตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องถอดตัวนี้ control เรารู้แล้วว่าไม่เสีย ตัวปรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นดิจิตอล ตัวนี้เรารู้แล้วว่าไม่เสีย พอไม่เสียปุ๊บ เราจะต้องรื้อตัวข้างในนะครับ ตัวมอเตอร์ต่างๆนะครับ การที่เราจะถอดมอเตอร์นะครับ ไม่ยากเลย เราก็แค่ใช้ไขควง ถ้าเราไม่มีไขควงไฟฟ้า เราก็ไขควงมือก็ได้นะครับ ไขควงแล้วก็กดอย่างนี้ อย่างนี้ ยังไม่ต้องคลายหมดนะครับ คลายเบาๆ คลายแบบนี้สามตัวนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใครที่มีเวลาพอจะติดตามกันเนี่ย แล้วก็ติดตามกันไป แล้วก็ทำตัวนี้ให้มันเป็นอาชีพ ทำให้มันเป็นรายได้นะครับ เราก็แค่เรียนรู้ไป ทักษะคือการเรียนรู้ เรายิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีกับตัวเรานะครับ ผมอยากให้ทุกคนเลยทุกอาชีพเลย หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากจะลองดูที่ว่าวิธีการซ่อมพัดลมจริงๆเขาซ่อมกันยังไง แล้วก็ไปหาซื้ออะไรยังไง เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวดูนะครับว่าโรงงานที่เขาผลิตอะไรอยู่ที่ไหน อะไรเยอะๆที่เขาผลิตกันจริงๆอยู่ตรงไหน อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะฮะ เราก็ถอด cover ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะมีน็อตด้านหลังตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดตัวนี้ด้วยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย อ่ะเราก็ถอดตัวนี้ออกมา ถอดออกมาให้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็ถอดแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์กันนะครับ มาวิเคราะห์กันว่าในกรณีที่หลายหลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะ มันเปลี่ยน C ได้ไหม มันเป็นยังไงบ้างในส่วนประกอบต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะฮะ มาเลย กล้องมาใกล้ๆหน่อย อ่ะเราก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นพวก C นะครับ พวกนี้ C นะครับ ส่วนตัวนี้มอเตอร์สาย เพราะว่าระบบดิจิตอลเนี่ยเขาก็จะ control มาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมาไฟ ไฟก็จะมาจ่ายเข้าตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็จะสั่ง สั่งให้หมุนหรือไม่หมุนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวคอยตัวนี้ก็คือเป็นชุดนี้นะครับ ในจากที่ผมมองแล้วเนี่ยตัวสภาพคอยเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ มันเริ่มเสื่อม คือบางครั้งเนี่ยเรามองว่ามันยังหมุนอยู่ มันไม่ได้แปลว่าหมุนได้แรงนะ คือสนามแม่เหล็กมันเริ่มเสื่อม ก็คือความซีดต่างๆอะไรก็แล้วแต่มันเริ่มเสื่อม พอมันเสื่อมไปปุ๊บเนี่ย การที่จะทำให้มันแรงดังเดิมเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนคอยชุดใหม่เนี่ย มันก็จะได้ไม่ไม่แรงพอแล้วครับ นี่ร้อนด้วยนะ ลองดูครับตรงนี้นี่อย่างนี้ เวลาเราจะทำการถอดพวกนี้นะครับ เราก็ต้องตีสลักตัวนี้ออกก่อน นะครับ ตีกิ๊บตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่า เราตีกิ๊บปุ๊บ ก่อนที่เราจะทำการถอดเราต้อง mark ครับ mark ตรงนี้ก่อน อ่า เรา mark ก่อนนะครับ เรา mark เราจะใช้เลื่อย mark ก็ได้ อ่า ผมก็จะ mark ไว้ อย่างนี้ อ่า mark ไว้เลย อ่า พอเราได้ mark ปุ๊บ อ่า ข้างนี้ด้วย อ่า ข้างนี้ด้วย ข้างนี้เราก็ mark อ่า เราก็ mark พอเรา mark เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรื้อเราพิจารณาด้วยตาเปล่าก่อน อ่า step ใช้ได้ไหมอ่า step ใช้ได้ อ่า หมุน แล้วก็หมุนดู แล้วก็มาหมุนดูที่บูชอ่า บูชการที่เราจะตรวจเช็คบูชว่าดีไม่ดีเสียไม่เสียเนี่ย หมุนแบบนี้บางทีไม่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ เราต้องขยับอย่างนี้ ยกขึ้น ยกลง ยกขึ้น ยกลง และให้ใช้ความรู้สึกว่าบูชตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ย มันตกไหม ถ้ามันตก นะครับ มันจะให้ความรู้สึกมีแก็บช่องว่างแก๊ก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 นิดนึง มันจะสังเกตยากมากเลยการจะตรวจเช็คบูชเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย ตัวนี้บูชไม่ค่อยดีแล้ว บูชมีความสำคัญครับ ในกรณีที่บูชเขาเยื้องสูงหรือเขาหลวมปุ๊บเนี่ย ตัว stator ของเขาเนี่ยจะตกลงมานะครับ ตัวโรเตอร์เขาเนี่ยจะตกลงมาชนกับตัว stator มันทำให้การที่เขาจะหมุนเนี่ยมันเริ่มฝืด มันเริ่มติด มันจะไม่ค่อยหมุน อย่างเงี้ย อย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ บูชต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของแกนนะฮะ แกนวันนี้เราต้องเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะ สองร้อย สามร้อย เลยนะครับ ในการขัดเขา อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เราทำการ mark เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการถอดนะครับ แต่ถ้าไม่ถนัดนะฮะ ถ้าเราไม่ถนัดเลย ให้ใช้โทรศัพท์ ถ่ายรูป ถ่ายรูปลงไปนะครับ เราก็ทำการถอดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ อ่า บอกว่าจะถอดยังไง เริ่มต้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วว่า เราจะถอดตัวนี้ออกมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะฮะ เราต้องมีกรรไกรก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนตัว stator ใหม่นะครับ ก็คือตัวขดลวดใหม่นะฮะ เพื่อที่จะให้มันแรงขึ้น คือไหนๆเราจะทำการซ่อมแล้ว ไปเปลี่ยนเลย ไม่แพงหรอกครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่โรงงานที่เขาทำ แล้วก็เอาตัวนี้ไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเข้ามา ร้อยกว่าบาท แต่ว่าคราวนี้เราจะได้รู้สึกว่ามันดีแล้วมันสนุกด้วยเวลาทำงาน ตัดสายชุดนี้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อใหม่กันได้ ตัดสายชุดนี้เลย นี่ตัดให้มันขาดอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดในกรณีที่พัดลมตัวนี้เป็นดิจิตอลนะฮะ เราก็ต้องดู cover ตัวนี้ cover ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ อ่า เห็นแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ก็คือตัวเนี้ยมันจะมีร่องอยู่ แต่เรามองไม่เห็นว่ามันมีน็อตใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันเป็นสลักมันเป็นกิ๊บนะครับ เดี๋ยวเราก็ งัดตัวนี้หน่อย แทงเข้าไปในร่องนี้แล้วก็งัดนิดนึง มันก็จะมีกิ๊บออกมา อ่า งัดหน้างัดหลัง อ่า เห็นไหมครับ นี่ มันก็จะเป็นกิฟแบบนี้เราก็เก็บ เราก็เสียบเก็บไว้แบบนี้ เวลาเราทำงานเสร็จเราก็จะมาเก็บนี่มันจะเป็น cover อย่างนี้ อะไหล่มีทุกตัวนะครับ ที่โกดังหรือที่โรงงานที่เขาผลิตเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว อ่า แล้วก็เราก็มาดูตรงนี้ เราก็ปลดตัวนี้ก่อนนะครับ เราปลดสายชุดนี้ก่อน แล้วคราวนี้เดี๋ยวพอเราปลดสายชุดนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยทำการซ่อมอีกทีหนึ่งอ่า ปลดตูก่อน อ่า ผมก็ปลดสายชุดนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรื้อต่อกันยังไงนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ทำการ ถอดออกมาแล้วนะครับ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า คราวนี้เรา เราจะต้องทำการ อ่า ถ่ายรูปก็ได้ ถ่ายรูปไว้ว่าต่อวงจรยังไงนะครับ เอาง่ายๆคือการถ่ายรูปนะครับ อ่า ตัวนี้เขาเรียก C capacitor นั่นเอง เราทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มีค่าของมันอยู่ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนให้มันแรงขึ้นก็ได้นะครับ เราก็ต้องดูว่า อ่า ลวด ถ้าลวดใหม่เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ได้เพื่อให้มันแรงขึ้นนะครับ มันก็จะไม่มี อ่า ไม่มีผลอะไรกับลวดมากนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ลวดเก่าแล้วเราไปเปลี่ยน หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย อ่า ค่าความต้านทานที่ถูกบีบในกระแสขดลวดเนี่ยมันจะรับไม่ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ mark เราทำการ mark ก่อน นะครับ mark ให้เรียบร้อย แล้วข้างบนเนี่ยมันจะมีสลักตัวนี้ สลักตัวนี้ อ่า ที่อยู่ในตัวนี้นะครับ เราก็ต้องตีสลักตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนบูชกัน อ่า เสร็จแล้วเราก็ต้องถอดตัวนี้ก่อน ถอดตัวข้างหลังนี้ เดี๋ยวพอถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่โรงงานที่เขาผลิตอะไหล่ ถอดก่อน อันดับแรกเราต้องถอดก่อน ผมใช้ตัวนี้เลยเพื่อความรวดเร็ว พอเราถอดให้มันได้ลักษณะนี้ เราตัดนะครับ เราต้องใช้กรรไกรแล้ว อ่า เราในเมื่อเราถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะรู้ว่าสายสองเส้นนี้เป็นสายที่มาเข้า C เราก็ตัดออก เดี๋ยวพอเราตัดออกปุ๊บเราก็จะได้ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดโล้นๆนี่ แล้วคราวนี้เราจะตัดตัวนี้ออก ก่อนที่เราตัดออกนะครับ ให้สังเกตดูก่อนว่า สายตัวนี้เขาออกหน้า อันนี้คือออกหน้านะครับ แต่ถ้าสายตัวนี้ออกหลัง เราก็ต้องเอามาออกหลังนะครับ เราก็จดบันทึกไว้ว่าอันไหนหน้าอันไหนหลังนะครับ ง่ายๆไม่ยากเลย เราก็ดูว่าตัวนี้ออกหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวนี้ออกมาให้ดู แล้วเดี๋ยวผมจะขันตัวนี้ออกมา ผมจะใช้ตัวนี้ขันนะ มันง่ายดีแล้วมันเร็ว อ่า นี่เราก็ถอดออกมาแล้วปุ๊บ เรื่องราวการซ่อมพัดลมจริงๆเนี่ยง่ายๆมากง่ายมากเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ แต่ว่าหลายท่าน ก็คงจะแบบไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเวลาเราก็มาซ่อมเล่นๆกันได้สนุกสนานไปด้วยกัน ไม่มีอะไรยากครับ พวกนี้ง่ายๆ พอเราถอดได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ค่อยๆดึง อ่า มันจะเป็นบูทเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้แหละ ที่ว่าที่ผมบอกว่าถ้าเราจะทำการเปลี่ยนหรือเราซ่อมเองเนี่ย ไปซื้อบูทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ประมาณบูทตัวนี้ประมาณไม่ผมไม่แน่ใจนะหกบาทหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่โรงงานเดี๋ยวไปดูกันที่โรงงานหกหรือเจ็ดบาทเนี่ยวิธีการก็คืองัดเขาขึ้นมาแล้วก็เอาตัวใหม่ลงไปนะครับก่อนที่เราจะใส่ลงใหม่แล้วก็กระดาษทรายเบอร์เรียดลูบนิดนึง ลูบตรงแกนเขานิดนึง อ่าเราได้แล้ว พวกซีลปะเก็นต่างๆที่อยู่ภายในเนี่ยให้เขาอยู่คงค่าเดิมไว้นะครับ แล้วเราก็ถอดตัวนี้ออกมา อ่าถอดชุดขดลวดที่เราต้องการเนี่ย อ่าแบบนี้ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ อ่า นี่เราก็จะได้ตัวนี้แล้ว แล้วเราเอาตัวนี้แหละ เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไป ไปที่โรงงานเขาที่เขาผลิตกัน แล้วเราก็ไปดูกันที่ว่า เอ๊ะ ดั้งเดิมเนี่ยคือใคร master คือใครอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราใส่ไว้ที่เดิมก่อนนะครับ อ่า แต่แล้วคราวนี้เราก็จะ อ่าเดินไปดูว่า อ่าบูทตัวนี้เราก็ไปดูว่าบูทเป็นประเภทไหนนะครับ เดี๋ยวจะเราก็จะงัดบูทลงมา ตอนนี้เราได้ตัวนี้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือตัวนี้ คือดูแล้วมันซีดมากเลย มันเก่ามากเลย ตรงนี้มีรอยไหม้เห็นไหมครับเนี่ยดำๆพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็คือผ่านการใช้งานมานานแล้ว ไม่มีไม่ยังไม่เคยผ่านการซ่อมเลย เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนดีกว่าครับ เปลี่ยนแล้วเวลามันใช้แล้วมันจะแรงขึ้น ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยยี่สิบหรือร้อยสามสิบบาทเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วถูกมากเลย ถ้าเกิดเรามีโอกาสรื้อเราซ่อมเองเนี่ย ดีกว่าทิ้งนะครับ เราก็เอามาใช้งานได้ อ่าเราก็มาดูตัวนี้ เสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยเราจะแกะบูทตัวนี้ออกเนี่ยแกะยังไงนะครับ วิธีการนะคือกิ๊บตัวนี้มันมีขายแล้วเราต้องเอาตีเขาออกมาเลยนะฮะงัดเขาออกมาเลย แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนกิ๊บลงใหม่นะครับ หลังจากที่เรา ได้แล้ว เราก็จะเห็นแผ่นสลิปตัวนี้ที่อยู่ภายในนี้นะครับ เราจะต้องทำการโดยการใช้ไขควงงัดขึ้นมาตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ตัวนี้ประมาณสี่บาทนะครับ แผ่นสลิปตัวนี้แผ่นเขาเรียกว่า swan ring นะฮะเขาเรียกว่าแหวน swan ring แล้วส่วนตัวตัวลูกปืนนี่เขาไม่เรียกลูกปืนนะครับเขาเรียกว่าบูทนะครับ เรื่องของบูทเนี่ยก็จะมีหลายหลายประเภทอีกบูทประเภทไหนที่มันทนบูทประเภทไหนที่มันเป็นบูทน้ำมันอะไรอย่างนี้ ก็คือเอาไขควงอย่างนี้ ไขควงอย่างนี้แทงเข้าไปเลยนะครับ แทงแล้วก็แซะขึ้นเบาๆไปเรื่อยๆจนรอบนะครับเดี๋ยวผมจะแซะขึ้นเบาๆ เดี๋ยวค่อยๆแซะนะครับเดี๋ยวอย่างงั้นแรงเพราะว่าเดี๋ยวเสื้อเขาเบี้ยว อ่าออกมาโดยประมาณนะครับเบาๆนิ่มๆขึ้นมาอ่าแล้วมือประคองไว้เอามือหนีบเอามือหนีบไว้ก่อนแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมา อ่าเพื่อที่จะดูภายในในกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าภายในเขาเป็นยังไงนะฮะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับแต่ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็งัดออกมาได้เลยเราก็จะเห็นบูท แล้วก็จะเห็นบูชเป็นลักษณะนี้ ถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ว่าความเป็นจริงแล้วการที่เราจะทำให้มันดีนะครับแล้วการใช้งานให้มันยาวๆเป็นหลายๆปีนะเราต้องเปลี่ยนนะครับแล้วเราก็มา test อย่างนี้ เราเอาบูชเนี่ยสวมเข้ามา แล้วก็ขยับดูเห็นไหม บูชจะต้องพอดีกับแกนนะครับจะต้องขยับตัวไม่ได้นะครับอ่าในความเป็นจริงแล้วจะต้องอ่าค่อนข้างฟิตนิดนึงด้วยซ้ำไปเวลามี load ปุ๊บเนี่ยเขาจะลื่นเลยพืดเลยอันนี้จะจัดว่าหลวมนะฮะเวลาเรา test เราก็เอียงนิดนึงแล้วก็ปล่อยลงให้มัน slope ลงเงี้ยปื๊ดอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าลงเร็วไป อ่ะ อันนี้ถือว่าลงเร็วไปนิดนึงแต่ว่าก็เกือบเกือบจะใช้ได้นะครับเกือบจะดีแต่ยังดีไม่พอนะครับเพราะว่าเราเราซ่อมเราต้องรับผิดชอบในหน้าที่ที่เราซ่อมนะเพราะเราเป็นช่าง technician นะครับในการที่เราจะทำงานให้ได้ดีเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องราวเหล่านี้เวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่โรงงานเพราะว่าเราได้แล้ว เราได้บูธนะครับ เราได้กิฟต์เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่โรงงานนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันว่าตอนนี้ผมจะพาไปดูที่โรงงานซื้อที่ไหนอะไรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะครับโอเควันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอให้คนที่เขามีความรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับช่างเนี่ยเข้ามาดูกันเยอะๆแล้วก็มาสัมผัสกันว่าการซ่อมงานต่างๆเนี่ยง่ายนิดเดียวซ่อมยังไงให้มันได้ดีซ่อมยังไงให้มันเป็นแบบทั่วประเทศหรือทั่วคนทั่วไปที่คุณอยู่ในย่านนั้นน่ะให้การการันตีว่าคุณเนี่ยเก่งจริงคุณนี่ทำได้ดีจริงมีแต่ลูกค้าเข้ามาหามีแต่คนที่เขาจะเข้ามาซ่อมเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเปลี่ยนจริงเราทำเอาสิ่งดีๆเราเข้าไปเปลี่ยนนะฮะ ก่อนที่เราจะเป็นช่างที่ดีเราจะต้องมีความขยันอดทนซื่อสัตย์ถูกต้องและก็ปลอดภัยนะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ใครที่ชอบก็กดติดตามกันไปวันนี้ผมไก่กลโลหะเทคนิคกรุงเทพขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ